Doing a hard work day. I love you, Mom.
I love my mom because she always cares for me and she's very thoughtful in many ways. I love you.
I don't exactly know what to say, but Mom, you are one in a million, and I don't know. I really don't know. There are many words to describe you. <laughs> I'm trying to make this short and sweet, but it's really thank you so much. But I really do love you, Mom. Happy Mother's Day.
มาใกล้ๆพูดไทยก็ได้พูดอะไรก็ได้พูดไทยได้
หนูรักแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ Mom, I love you very dearly. You are very sweet and beautiful, and I love you very, very much.
แม่ของเชนเป็นแม่ที่ดีที่สุดของเชนแม่สอนเชนสอนให้เชนเป็นคนดีขยันในการเรียนรู้จักรับผิดชอบและช่วยเหลือผู้อื่นเชนรักแม่มากๆนะครับขอบคุณครับ
ก็ต่อไปแล้วก็ให้ลูกได้นำดอกไม้ไปให้คุณแม่ครับกราบคุณแม่นะฮะขอเชิญนะครับ ที่เป็นโคซีมากิสมาเนี่ยทุกคนเดินไปหาแม่นะครับโคซีมาก็หวังว่าคุณแม่คงมีความสุขวันนี้ลูกได้แสดงความรักให้กับคุณแม่ครับผมก็จะพูดให้พวกเราฟังนิดหนึ่งว่าคุณแม่รักพวกเรามากที่สุดคุณแม่สามารถเสียสละชีวิตให้ลูกได้เมื่อผมจะ พูดให้ฟังนิดหนึ่งว่านี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่ประเทศจีน ลูกกับคุณแม่ได้ขึ้นบันไดเลื่อน และเกิดมีอุบัติเหตุแม่ตกลงไป บันไดเลื่อน แต่แม่ก็ปกป้องลูก ก็ดันลูกขึ้นไปก่อนตัวเองก็ตกลงไป บันไดเลื่อนก็ได้เสียชีวิต นั่นเราก็แสดงเห็นว่า คุณแม่สามารถ เสียสละให้ลูกได้ โดยตัวเองไม่คิดถึงว่าจะเสียชีวิต คุณแม่ก็ยัง งั้นพวกเราก็ พยายามรักคุณแม่มาก มีโอกาสก็ไปเยี่ยมเยียนมาส่งแม่บ้าง ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่มาวันนี้ แล้วก็ได้แสดงความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถของเราครับ ก็เสร็จพิธีนะครับก็เชิญ ขึ้นไปทานอาหารด้วยกัน